1 onedaytrip มาแล้วจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเรากำลังจะ มาทำสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลนะครับ โดยวันนี้ขี้เมาทะเลเราจะใส่กุ้งกับปลาหมึกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังแกะกุ้งอยู่นะครับ นี่ครับ ผ่าหลัง เอา ขี้มันออกนี่ครับ เห็นไหมเอ่ย ก็จะได้แบบนี้ นี่ เตรียมไว้นะครับ แล้วก็แกะไปเรื่อยๆนะครับส่วนปลาหมึกนะครับปลาหมึกจะทำแบบนี้ครับ ปลาหมึกผมจะ หั่นแบนๆนะครับ เอา ขี้มันออกเหมือนกัน แล้วเราก็ จะกรีดนะครับ กรีดแบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งนะครับกรีดเหมือนกัน แล้วเราก็หั่นนะครับ นี่ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราทำจนเสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาดูการขั้นตอนการเตรียม ผักกันครับว่ามีเครื่องปรุงมีผักอะไรบ้างนะครับ เอาละครับ พอเราเตรียม ปลาหมึกกับกุ้งเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนประกอบ ของผัดขี้เมานะครับก็จะมี พริกไทยอ่อนนะครับ กระชายซอยนะครับ ใบมะกรูดนะครับแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ แล้วก็พริกนะครับนี่ตำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยวมีเส้นอีกนะครับเส้นผมลวกไว้แล้ว นี่นะครับเส้น โอเคครับเดี๋ยวเรา มาเริ่มปรุงกันเลยดีกว่านะครับ ส่วนประกอบก็จะมีดังนี้นะครับ อะไรครับ จุดเตา รอกระทะให้ร้อนนิดนึงนะครับ ใส่น้ำมันนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับแค่นี้พอ นิดเดียว รอน้ำมัน ร้อนสักครู่นะครับ รอน้ำมันร้อนสักครู่ เราก็ใส่พริกที่เราตำลงไปนะครับ นี่
อีกอันหนึ่งมันไม่แค่ถึง
หลังจากนั้นเราก็ผัดให้หอมนะครับ ผัดให้พริกหอม ผัดให้หอมเลย พอกลิ่นเริ่มมาแล้วนะครับ ใส่ข้าวโพดอ่อนไปก่อน ข้าวโพดอ่อนมันแข็งนะครับ
ไงต่อ
เติมน้ำซุปนิดนึง โอเคเติมน้ำซุปนิดนึง เติมน้ำซุปเสร็จแล้ว ใส่เส้นลงไปเลยครับ เป็นไงเรียวๆ ใส่เส้นลงไป โอเคพอใส่เส้นลงไปแล้วนะครับผมตามด้วยปลาหมึกครับ แล้วก็กุ้งนะครับ นี่ เราจะผัดไม่นานนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะปรุงเลยนะครับ เครื่องปรุงก็ประกอบไปด้วย น้ำมันหอยครับ ซอสฝาเขียวนะครับ น้ำปลานะครับ นิดเดียวเอากลิ่น ต่อไปก็ น้ำตาลครับ โอเค แล้วก็จะผัดนะครับ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ แม่บ้านจามยกใหญ่แล้วครับ ต่อไปเราก็ใส่กระชายกับพริกไทยอ่อนลงไปนะครับ เริ่มได้แล้วครับเริ่มได้ผัดให้ไม่ต้องนานมากนะครับ ต่อไปเราก็โรยด้วย พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ แล้วตามด้วยใบมะกรูดเลยนะครับ เป็นไงครับน่าทานมากเลยอ่ะ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว ถ้ามีพริกไทยโรยพริกไทยนิดนึงได้นะครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาจัดลงจานกันดีกว่านะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาจัดลงจานนะครับ ถ้าใครมีที่คีบนะครับ เอาที่คีบคีบก่อนได้เลย เอาที่คีบมาคีบได้เลยนะครับ นี่นะครับ คีบเส้นออกลงไปก่อนนะฮะ แล้วก็ตามด้วย เครื่องต่างๆนะครับ ล่ะ ยอดนะครับ สีสันน่ารับทานมาก พริกไทยอ่อนนะต้องมานะครับ ต้องถึง โอเค เรียบร้อยครับผม สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลนะครับ น่าทานไหมครับ ลองไปทำดูนะครับ ง่ายๆนะครับ ส่วนประกอบก็บอกไปตามขั้นต้นแล้วนะครับ รสชาติยังไงก็ ต้องปรุงเอาเองนะครับ รสชาติคนเรากินไม่เหมือนกัน โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ สปาเกตตี้ขี้เมาทะเล ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ